จักรยานไฟฟ้าครับใช้งานเปิดสวิตช์หรือใช้รถโดยการแตะคีย์การ์ดประมาณนี้ครับ ใช้งานง่ายมากครับเวลาจะดับรถแตะแบบนี้ได้เลย คันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้าที่เป็นทรงคล้ายๆโมเดิร์นนะครับเป็นสีขาวตัดด้วยเบาะสีน้ำตาลสีค่อนข้างสวยเลยแล้วก็ตัวถังรถค่อนข้างแข็งแรงนะครับสเปคไฟฟ้าก่อนคันนี้เป็นมอเตอร์ขนาดห้าร้อยวัตต์นะครับทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่สี่สิบแปดโวลต์สิบสองแอมป์ระยะทางต่อชาร์จก็อยู่ราวๆสัก สามสิบถึงห้าสิบ โลนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกของเราชาร์จ สี่ถึงหก ชั่วโมงกินไฟประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับประหยัดมากมาดูดีกว่าฟังก์ชันแต่ละอย่างคันนี้วิธีการใช้รถหรือสตาร์ทรถเขาให้มาถึงสามฟังก์ชันเลยนะครับมีรีโมทมีกุญแจมีคีย์การ์ดอันดับแรกเลยกุญแจเปิดสวิตช์ หน้าจอติดก็คือใช้รถได้แล้วนะครับ แบบที่สองกดรูปสายฟ้า ก็เป็นการสตาร์ทรถครับกดดับรถ ประมาณนี้อันนี้ง่ายสุดเดินมาครับแตะ ไปได้เลยครับปุ่มด้านขวามือสีแดงนี้ เป็นปุ่มปรับความเร็วสามระดับนะครับด้านซ้ายสุดก็คือหนึ่งจะมีบอกที่หน้าจอด้วย ประมาณนี้ สอง โอ้ยสามครับอันนี้สองประมาณนี้แล้วก็สามมันเป็นตัวล็อก speed นะครับอ่ะอย่างเช่นหนึ่งนะครับก็คือจะบิดอยู่ความเร็วประมาณนี้ สอง สาม อืมขึ้นมาห้าสิบเก้าเลยนะครับถ้าลงพื้นก็อยู่ราวสักสี่สิบนิดๆแล้วแต่น้ำหนักบรรทุกอันนี้บอกกิโลเมตรบอกขีดระดับแบตเตอรี่บอกว่าเราเปิดไฟอยู่โอ้ให้มาค่อนข้างครบเลยด้านซ้ายดีกว่า ไฟเลี้ยวด้านท้ายมีไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ประมาณนี้ มีไฟท้าย ข้างหน้าก็มีให้ครบครับมาดูนิดนึง เลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เปิดปิดไฟหน้า จุดนี้เป็นไฟหรี่นะครับจะติดตลอดนะครับตอนที่เราเปิดสวิตช์แล้วก็จะเปิดไฟหน้าตะกร้า สวยครับ วงล้อขนาดสิบสี่นิ้วนะครับเป็นดัมเบรกแบบดุมใหญ่ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ผู้ใหญ่ขี่ได้นะครับคันนี้รับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล จุดวางเท้าจุดนี้ก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นอีกนะครับเพราะจะวางขาประมาณนี้ได้หรือเราจะพับเก็บก็พับเก็บได้วางเท้าจุดนี้ก็วางได้คนซ้อน ก็กว้างอยู่นะครับแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะด้วยครับเนี่ยนั่งหนักประมาณเจ็ดสิบนิดๆนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับประมาณนี้ อันนี้ค่อมด้านหน้า ขี่ใช้งานไปตลาดส่งลูกขี่กับลูกได้สบายครับประมาณนี้จากร้าน KP นะครับ